ดูคนนี้ซักเสื้อผ้าสิ เสื้อผ้าเคลื่อนที่เป็นรูปร่างพายุทอร์นาโดโดยอัตโนมัติ พอซักเสร็จจะกลับฝั่งโดยอัตโนมัติด้วย ผู้จัดการที่เห็นเสื้อผ้าถูกซักอย่างรวดเร็วก็ประหลาดใจมาก เมื่อไม่กี่วันก่อนลีเจียนถูกวิญญาณแห่งความมืดเข้าสู่ร่างกาย ภายใต้สายฝนแต่ร่างกายของเขาเปล่งไฟออกมา ผู้คนรีบเทน้ำใส่เขา ตั้งแต่ถูกสิงลีเจียนก็กินมากขึ้นเรื่อย กินส่วนตัวเองลีเจียนจะกินส่วนของคนอื่นด้วย ผู้จัดการคิดว่าลีเจียนคงจะทำงานหนักมาก เพราะเขากินเยอะขนาดนี้ เขาจึงนำแอ่งน้ำเสียขนาดใหญ่กลับมา และสั่งให้ก่อนมืดลีเจียนต้องรดน้ำมูลทั้งหมดนี้ ผู้จัดการก็ส่งคนไปตามลีเจียนและตกใจพอเห็นลีเจียนแยกออกเป็นหลายๆ คนและรดน้ำมูลด้วยกัน พอผู้จัดการมาก็เห็นว่าลีเจียนทำเสร็จแล้ว จากการตรวจสอบนี้ผู้จัดการตัดสินใจให้ลีเจียนอยู่ต่อ ลีเจียนก็ดีใจมาก วันหนึ่งลีเจียนไปตกปลา เขาเพิ่งทำเหยื่อตกปลากัดมันทันที ใครจะคิดว่าปลาตัวใหญ่ลากลีเจียนลงไปในน้ำ หลังจากนั้นปลาตัวใหญ่หนึ่งตัวได้นำขึ้นฝั่ง ผู้จัดการบอกว่าเขาไม่เคยเห็นปลาที่เลวเช่นนี้มาก่อน แต่มันอ้วนมาก ดูสิ ดูเหมือนว่าจะน่ากินมาก อยู่ไม่กี่วันลีเจียนก็ทำผิดพลาด ลีเจียนถูกค้นพบเมื่อเขาดูภาพเปลือยของนักบุญ จึงถูกจับมัดไว้กับเสา พร้อมจะโยนลงทะเลสาบเขาถูกมัดแล้วล่องแพ แต่ทันทีที่ผู้จัดการจากไปแพก็กลับเข้าฝั่ง โดยอัตโนมัติเลย พวกเขาโกรธและผลักลีเจียนออกไปด้วยไม้ แต่ทันทีที่ลอยไป2 เมตร มันก็ลอยกลับมาอีกครั้ง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาโกรธมาก วันหนึ่งพระราชวงศ์มาเยี่ยมเยียนที่นี่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องเตรียมงานฉลองอันโออาสำหรับราชวงศ์ที่จะกิน พวกเขาปรุงปลาใหญ่เมื่อกี้เป็นอาหารหลัก ที่แปลกใจยิ่งกว่าคือราชวงศ์กินปลาชิ้นหนึ่งแล้วพูดต่อว่าเนื้อปลานั้นอร่อยมาก ราชวงศ์ยังถามผู้จัดการว่ามีใครที่นี่รู้วิธีซ่อมรถม้าไหม ผู้จัดการจึงต้องเรียกลีเจียนเพื่อขอความช่วยเหลือ ราชวงศ์มาที่ห้องลีเจียน ลีเจียนไม่สนใจและถุยน้ำลายใส่ขาของเขา แล้วเขียนอะไรบางอย่างบนกระดาษแสดงให้พวกเขาดู ราชวงศ์อ่านแล้วหัวเราะ เมื่อไม่มีใครสังเกตเห็นราชวงศ์ก็หยิบผ้าเช็ดตัวมาเช็ดน้ำลาย แล้วใช้เช็ดรถม้า เพียงเพื่อขอบคุณลีเจียนที่ได้ช่วยเหลือเขาจึงมอบแหวนให้ ผู้จัดการคิดว่าราชวงศ์มอบให้เขา แต่ราชวงศ์บอกว่าแหวนนี้มอบให้กับลีเจียน ผู้จัดการได้ยินก็เปลี่ยนหน้าทันทีเริ่มอิจฉา จึงพาลีเจียนเข้าไปในป่าลึก เขาสั่งให้ลีเจียนโค่นต้นไม้ให้เพียงพอ จากนั้นเขาก็ขึ้นรถม้ากลับและปล่อยให้ลีเจียนทำงานคนเดียว ทันใดนั้นร่างของลีเจียนก็กลายเป็นคนอื่น เขาเสกคาถาและปรากฏบ้านหลังหนึ่งจากพื้นดิน
趁他洋们。
วิญญาณนั้นหนีออกมาจากลีเจียนและทุบตีเขา เขาบอกว่าตราบใดที่ลีเจียนเชื่อฟังเขาจะเลี้ยงและนอลีเจียน แต่ลีเจียนไม่ยอมร่วมมือกับเขา เขาจึงโกรธมาก เขาทำสัญญาและบังคับให้ลีเจียนลงนาม ตราบใดที่ลีเจียนลงนามมันเขาจะให้พลังวิเศษแก่ลีเจียน เมื่อได้ยินจะมีพลังวิเศษลีเจียนก็เซ็นสัญญาทันที แต่จริงๆลีเจียนเขียนคำสบบนนั่น
点着他脚下的柴火，
วิญญาณโกรธมากและผูกลีเจียนกับต้นไม้ เขาต้องการจุดไฟเผาลีเจียน หลังจากที่เขาจากไปฝนก็ตก เขาโกรธเข้าร่างของลีเจียนและทำสิ่งร้าย เขาทำลายป่า ผู้จัดการเห็นทุกอย่างพังทลายเลยกังวลมาก หลังจากนั้นวิญญาณก็พาลีเจียนคนไปในที่พลุกพล่าน ลีเจียนรู้จักแห่งนี้ก็วุ่นวายมาก เขาโกรธแล้วทนไม่ได้ที่ต้องอยู่ในที่แบบบ่อนี้ แต่เขาถูกคนแปลกหน้ารุมล้อมโจมตี
变这里的一切，却
วิญญาณจึงร่ายคาถารักษาให้ลีเจียน แต่บาดแผลในใจของลีเจียนรักษาไม่ได้แล้ว วิญญาณไม่อยากให้ลีเจียนเหมือนคนที่มีวิญญาณที่หลงทางอีกต่อไป เขาตัดสินใจพาลีเจียนไปพบพระเจ้า แต่วิญญาณถูกพระเจ้าโจมตีถึงบาดเจ็บ และสูญเสียเวทมนต์หมด ลีเจียนจึงพาวิญญาณกลับรัสเซีย แม้ว่าชีวิตจะยากแต่ลีเจียนยังมองโลกในแง่ดีเสมอ แต่วิญญาณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศ เพราะเขาไม่มีเอกสารประจำตัว ลีเจียนก็ถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ทั้งสองถูกโจมตีอีกครั้ง ลีเจียนได้รับบาดเจ็บสาหัส วิญญาณอยากช่วยแต่เขาไม่มีเวทมนต์อีกต่อไป เลยไปหาคนช่วยเหลือ แต่ลีเจียนได้กลับกลายเป็นแสงน้อย วิญญาณอยากจะรักษาลีเจียนแต่ก็สายเกินไป ตอนจบวิญญาณกลับมายังถิ่นที่ลีเจียนเคยอยู่ ตัดสินใจอยู่ฟอร์ชีวิตที่เหลือของลีเจียน หนังจบลงที่นี่ สรุปคือหนังห่วย เพราะไม่มีความหมายอะไรเลย